สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับนะฮะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 30 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับ คุณลูกค้าที่ปลายทางก็จะมาเหมาอยู่ 50 บาทนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวมาดู กระถางแรกก่อนเลยนะครับ เป็นเพชรแสนมณีนะครับผมเพชรแสนมณีนะครับ ครับกำลังสวยเลยนะครับ เพชรแสนมณีนะครับ กระถาง5 ครึ่งนะครับ แบ่งอยู่ที่ เอาไป350นะครับผม350 บาทกระถาง5 ครึ่งนะครับ หน้าฉ่ำๆสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมไป ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นรถ เหลืองทองเข้านะมี2ต้นนะครับผมนะฮะ หรือว่าเพชรบูรณ์นะครับผมนะครับ มี2ต้นนะครับ ก็ว่าจะเก็บไว้ดูก่อนนะครับ แต่เอาจุดที่ราคาแล้วครับนะราคาแล้วกันนะครับ ราคาแบ่งนะครับ แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับ เธอเหลืองทองเข้านะครับผมนะฮะแล้วก็ผ่าปนกันอยู่ระหว่างเพชรบูรณ์กับโรสนะครับผมนะฮะหรือจะเป็นโรสควีนเราก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าที่บ้านไม่มีโรสควีนครับ เป็นไม้ใหม่นะครับ ก็แบ่งราคา200นะมี2กระถางนะครับโรสนะครับ เหลืองทองเข้านะครับผมนะฮะ เนาะ หรือจะเป็นเพชรบูรณ์ ครับต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะเหลืองทองส้มๆนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทน้องอยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ อยู่ที่150 บาทนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดใบออกป้อมๆนะครับกลมๆนะครับผมนะฮะแต่ไม้ลงหัวแล้วแหละนะครับผมนะครับแบ่ง100 บาทนะครับผมนะครับ เข้าไม่ได้ละ ตัวนี้สวยมากเลยเนาะ ครับรถ ก็รถนะครับผมลังเลผมเป็นพ่อค้าผมก็ รถก็อยู่กับพวกเรามานานนะครับผมนะแต่บางทีก็แผงเนาะ ครับทองสยามนะครับผมนะครับแบ่ง150 บาท จะแผงก็ไม่แผงนะครับ กำกึ่งนะครับผมหน้าออกแดงๆส้มๆนะครับเหลืองๆนะครับผมนะฮะ ครับ150 บาทนะครับอันนี้เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผมอยู่ในกระถาง6นะครับ ครับเป็นออปติมัสนะครับผมเป็นตัวหน้า ออกแดงๆน้ำตาลนะครับทองนะครับผมนะครับครับผมแบ่งอยู่ที่450 บาทนะครับผมไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับขึ้นเป็นแม่พันธุ์ คุณลูกค้าไปอัพกระถาง8ได้แล้วเนาะฟอร์มเขาใหญ่มากแล้วนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่450 บาทนะครับผมนะครับ ส่วนต้นนี้เนาะ ต้นนี้ก็ล้นกระถาง6จัดแล้วเนาะครับผมนะครับเป็นซับประสานนะครับ นะฮะแบ่งอยู่ที่490 บาทนะครับผมนะครับ ใบเบี้ยอาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับแต่ไม่ได้กระทบกับ การเจริญเติบโตนะฮะหลอดใหม่สวยมากเลยนะครับ490 บาทกระถาง6นะครับผม นี่กระทองสยามแผงนะครับ คือจะแพ็คลำบากแล้วน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเอาผมก็แบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับกระถาง8นะครับทองสยามแผงนะครับ นี่ครับผมนะครับ เป็นสยามนฤมิตที่ออกแผงๆนะครับผมคือป้ายชมพูนะครับผมนะฮะ แต่ก็เพิ่งจะใบเดียวเนาะ นะฮะ ทองไอ้ไม่ใช่ สยามนฤมิตนะครับผมนะฮะไม้ใบกลมเลยนะครับผม rare item นะฮะ rare item ตัวเก่าเนาะครับผมแต่ราคา แล้วก็เป็นไม้ที่ทำยากอยู่นะครับผมนะครับกระถาง8นะครับกระถาง8กระถางนี้ แบ่งอยู่ที่750นะครับ กระถาง8กระถางนี้แบ่งอยู่ที่650นะครับผมนะครับ เล็กกว่ากันนิดหน่อยนะฮะแต่ก็อยู่ที่ว่า คุณลูกค้าจะชอบต้นไหนนะครับผมนะครับสยามนฤมิต650 750นะครับผมนะครับ เจ้าจันเพนนะครับผมนะครับเจ้าจันเพนหน้า แดงนะครับผมหน้าแดงนะครับผมนะฮะหลอดใหม่มานี่แบบ เกือบฮับเลยครับผมลุ้นอยู่ว่าจะฮับไม่ฮับเกือบฮับเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่550 บาทนะครับ550 บาทกระถาง6นะครับเอาไม่อยู่แล้วเนาะ เลกาซี่ก็เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผมไม้ลงหัวแล้วนะลูกค้าเลกาซี่กระถาง8นะครับแบ่ง310 บาทนะครับผม310 บาทนะครับ10 บาทนั่นเป็น เป็นอะไรที่ อยากได้ครับผม <laughs> ครับ ดาราจักรพรรดินะครับผมนี่ก็แม่พันธุ์นะครับเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยอยู่นะครับผมนะครับดาราจักรพรรดิต้นนี้สวยมากนะครับผมนะครับผมแบ่งอยู่700 บาทนะครับ เป็น ไม้ที่มีจำนวนน้อยอยู่นะครับผมนะฮะ ดาราจักรพรรดิต่อมาก็เป็น นี่กับกระถาง8เลยนะลูกค้านะครับผม ตอนนี้พวกเราชาวบอนสีจะเลี้ยงบอนสีเนี่ย จะเลี้ยงยากนิดนึงนะครับผมนะฮะไม้เราทีเราดักทางไม่ถูกว่าต้องการอุณหภูมิแสงประมาณไหนนะครับผมนะครับบางทีก็มี ช็อตนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่นี่ก็พยายามจะเลี้ยงให้สมบูรณ์แล้วก็เอาต้นไหนสมบูรณ์แล้วก็แบ่งปันให้นะครับอันนี้คือ นพรัตน์จรัสแสงกระถาง8นะครับ700นะครับผม700 บาทนะครับผมนะครับ ผมได้มา700ตั้งแต่กระถาง5ลูกค้าก็เลี้ยงนะเป็นไม้ที่ผมเห็นว่าดารา นพรัตน์จรัสแสงเนี่ยเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยกว่า แทบจะทุกดาราเลยแล้วครับผมนะครับ น้อยกว่าเลกาซี่แล้วกันนะฮะ <laughs> ครับอันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็น อะไรอะ เหนือเมฆนะครับผมโอ้ นะฮะเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยครับเพราะว่ามีอยู่ไม่กี่ต้นนะในประเทศไทยนะครับผมเพราะว่ากำลัง คือไม่รู้จดซื้อแล้วนะครับนี่ก็ นะครับไม่ใช่ซับมั่งคั่งนะเป็นกาคาบพริกที่สวนนะครับผมนะครับซับมั่งคั่งฟองนี้ก็ 2,000 ฝ่านะครับผมนะครับ แต่ก็ถามว่าหนีต้นนี้ออกไหมซับมั่งคั่งก็นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่210 บาทนะครับผมนะครับเหลือต้นเดียวนะ เอา <laughs> กาคาบพริกอันนี้ก็กระถาง8ลูกค้าเกสรพรหมลินนะครับผมนะครับนะหยอกหยอกหยอกพรหมลินครับผมนะเรียกให้เพราะๆหน่อยอัษฎาวุธกระถาง8แล้วเนาะ คือผมเอาใบเบี้ยออกหมดเลยนะแล้วก็ปล่อยให้น้องพุ่งนะฮะแล้วก็ดูแลแสงเรื่องอะไรนะแสงมากก็เสร็จนะครับแสงน้อยก็เสร็จนะครับผมตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนแล้วกันนะเนี่ยเลี้ยงไม้มันหน่อยครับผมเลี้ยงไม้ตอนนี้นะครับคือตื่นเต้นดีครับผมนะฮะเราก็พยายามสลักดักทาง อาการของเธอแต่ละคนแต่ละต้นนะฮะว่าจะไปขนาดไหนคือจะผ่านเมษาให้ได้นะครับผม <laughs> นะครับ ครับสู้ๆนะครับทุกคนตอนนี้กระถางนี้กระถาง8นะครับอัษฎาวุธแบ่งให้490นะครับผมแม่พันธุ์แล้วครับผมเกสรพรหมลินนะครับผมนี่ก็เจ้าจันเพนนะครับผม โอ้โหถัง8นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปอัดแดดนะ ครับ เจ้าจันเพนนะครับผมนะครับเอาไป590นะครับผมนะครับ590เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับผม ไม้ซื้อมาเหมือนกัน590ขายเท่านี้แหละนะถัง8เดี๋ยวผม แบกภาระเองนะเรื่องน้ำหนักนะครับผม590 บาทเจ้าจันเพนต้นเดียวครับนะฮะ ให้นะครับผม พุทธคุณนะครับผมพุทธคุณอันนี้โหหน้าแดงออกม่วงเลยเนาะ นะอย่าไปตกใจเลยนะครับผม350 บาทนะครับ วันนี้จัดโปรนะ พุทธคุณอันนี้ม่วงอันนี้แดง เนี่ยแหละ โคตรเก่งเลยพุทธคุณ350 บาท ต่อมาก็เป็นพวก ศิลาแผงนะครับผมนะฮะเอาต้นใหญ่ให้เลยเนาะ ออกป้ายแดงนะครับป้ายแดงป้ายม่วงนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับใหญ่โตมโหฬารผมต้นนี้ผมจำได้ผมเอามาจากพี่เบิกไซนะครับผมนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะครับผม590 บาทไม่รวมค่าส่งนะตัวนี้ผมเลี้ยงแต่ไม้ศิลาหุ้มทองเราอะ ถ้ามาเจอหน้าแบบนี้นะก็จะอันนั้นหน่อย นะฮะความ นะ บอกไม่ถูก ขายเท่าไหร่ดี เอ้าขาย550นะครับผม พ่อค้าร้อนตัง <laughs> เอากาข้าวพริกอยู่นี่ต้นนึงนะครับผมนะครับ นะกาข้าวพริกอันนี้ทองส้มๆนะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับแบ่งอยู่ที่ มีทั้ง คือเป็นพริกที่ อาจจะเป็นพริกที่ เนาะมันพริกก็มีหลายสีเนาะ <laughs> ครับกาข้าวพริกครับผมเอาไป250แล้วกันกระถาง5 ครึ่งนะครับผมนะฮะ ส่วนปีศาจแดงนะครับผมปีศาจแดงอันนี้โหเนาะที่แรกก็มาดีๆเนาะ ป้ายดำป้ายแดงดีๆนะแล้วก็นี้เริ่มแผงอ่ะนะ กาครับเอ้ไม่ใช่ ปีศาจแดงนี่ก็เนาะ ดักทางไม่ถูกกันนะขนาดไม้ยังไม่ค่อยนิ่งนะไป150นะครับผม อ่ะต่อมาก็เป็น หน้าแดงนะครับผมออปติมัสหน้าแดงนะครับแบ่ง390นะครับกระถาง5ครึ่ง390นะครับผมนะฮะนี่ก็เพชรแสงมณีนะลูกค้าเพชรแสงมณีก็350นะครับผม350บาทหัวหน้าฉ่ำมากเลยนะครับผมเพชรแสน ใช่เพชรแสงมณีหัวหน้าส่วนพลาลายกับเพชรแสงมณีคนละอย่างกันนะอันนี้ออปติมัสนะลูกค้า หูนี้น้องใหญ่น้องโตนะฮะมโหฬารเลยนะหน้าเธอดุดันนะครับผมเอาไป มันมี2ต้นเนาะ ออปติมัสนะครับผม อีกไซส์นี้นะครับผม ลูกค้าแบ่งเอาไปอ่ะ2ต้นนะครับเรื่องหน้านะครับผมนะไม่ใช่เรื่องหน้าก็หน้าเดียวกันนะครับผมเอาไปกระถางละ450บาทนะครับผม คือล้นกระถาง6แล้วแหละนะครับผมใหญ่ ใครยังไม่มีแม่พันธุ์ที่แบบนะนี่ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงกันนะศาสตร์ยาวๆเลยรอการผ่าอย่างเดียวนะครับผม โอ้นี่ก็แจ่มนะ450นะลูกค้า450บาทนะครับผม ขาดไม่ได้เนาะก็ต้องเป็น อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมตัวนี้ผมเอฟมาแบบ มันเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าเขาจะออกแดงส้มๆเนาะ ปนมานะครับผมเห็นว่า แต่ก็มาแบบ เอามา สู้ดูนะครับผมนะฮะ รอมาถ้า400กว่าบาท อันนี้แดดน้อยแล้วก็ ทองส้มๆเธอก็เริ่มจางๆหน่อย ผมให้ลูกค้ากระถาง6นะลูกค้าเอาไป250นะครับผมนะครับเอาไปอัดแดดเอานะจ๊ะนะนี่มงคลจักรวาลนะครับผมมงคลจักรวาลแผงนะสวยมากเลยนะครับ เนาะแดดน้อยๆนะครับผมนะฮะแต่ไปอัดแดดเยอะๆก็ ตอนนี้ดักทางไม้ไม่ค่อยถูกนะครับบางทีเคลื่อนย้ายไปหน่อยเขาก็เปลี่ยนนะครับผมนะฮะเคลื่อนย้ายหนีแสงหรือว่าต้องการแสงเราก็ยังดูอาการไม้แต่ละนะ กระถางนี้เอาไป 90 บาทนะครับผมจะเอา100นึงก็กลัวเขาไม่ไปลูกค้า พ่อค้าเริ่มแบบนะ ระส่ำระสายหน่อยแล้วเอ้าเนี่ย หน้าแดงส้มๆนะครับผม นี่ก็แผงอุทยานหลวงก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมก็ยังแผงอยู่ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับผมนะครับเนี่ยตัวนี้ผมได้มา700เลยนะเนี่ยออกแดงส้มๆนะครับผมนะครับ ผมแบ่งให้550เอาไหมครับใหญ่แล้วนะ ลงหัวแล้วเด้อเลยนะครับผมนะครับ อุ้ยปล่อยไปแล้วเนาะ นี่ของพี่ธนพลนะ เป็นเหนือดวงที่น่าพิเศษนะครับผม นะฮะ ครับต่อมาเป็นต้องมนตานะครับผมต้องมนตา อันนี้หลอดใหม่เนาะนี่ท้องมาอีกแล้วนะครับผม หลอดนี้ฮับเครื่องเลยเป็นไม้ป้ายดำแดงนะครับผมป้ายแดงนะครับผมนะดูเนี่ย ต้นนี้ผมรู้สึกว่าจะเก่งเรื่องฮาร์ปนะ เอาไป 150 บาทนะครับผม อันนี้โรสนะครับผม โรส ของแท้ของแท้นะครับผมนะโรสของแท้150 บาทนะครับผม150 บาทโรสนะครับ หรือว่าเพชรบูรณ์ ครับเอากระถางละ150 บาทนะครับผมนะครับ รถ นี่ก็ไม้เมล็ดนะลูกค้าไม้เมล็ดแบ่ง150 บาทจ้ะนะครับผมไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ใบกลมนะครับผมใบกลมกลมไม่กลมนะฮะดูให้กลมนะครับผมก็ที่แรกผมก็เอามามันกลมนะครับผมต่อมาก็เริ่มสะดือเริ่มเปิดกว้างขึ้นนะครับผมเป็นลูกน้ำเมืองนนท์นะครับผมนะครับ150 บาทนะไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับอันนี้รถแท้รถแท้ครับผมรถเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วนะครับผม รถใหญ่ๆโอ้โหดูที่ เนาะ ขออยู่ที่250นะครับแม่พันธุ์เนาะรถนะครับผมใกล้จะได้ผ่าละอีกประมาณสัก 2-3 เดือนครับผมนะครับ นี่ไม้เมล็ดครับผมไม้เมล็ด <coughs> ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะเป็นลูกปีศาจแดงนะครับผมนะครับกับ มณีลักษมีนะครับผมนะผสมได้ก็ คือ แม่อุ้มฝักเป็นมณีลักษมีนะใช่ทุกคนคงจำได้นะครับเป็นไม้แลในอดีตนะครับ โอ้โหเริ่มเปิดสวยเลยนะเอาไป100 บาทนะครับผมเป็นหน่อด้วยนะกระถางนี้เป็นหน่อด้วยนะฮะแม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเดินไปไกลหน่อยครับ อ๋อเดี๋ยวมาแบ่งอันนี้ ดาราลายไฟนะครับผมนะฮะผมเห็น789เขาขายอยู่300 บาทนะแต่ก็ น่าจะไปแล้วล่ะอันนี้ผมก็มีนะดาราลายไฟของผมเป็นเม็ดแบบสายฝนก็มีแล้วมีป้ายเข้านะครับผมเอาไป150นะครับผมนะครับ นี่ต้นนี้เนี่ยเก่งแล้วเนี่ยดูดิ ดารา ลายไฟโอ้โหป้ายอะเนาะชัดเจนเลยดาราลายไฟกระถางละ150คุณลูกค้าเลือกนะ คือ จริงๆอยากเก็บต้นนี้เนาะเปิดเยอะจังเลย ไม่เปิดจริงๆดาราลายไฟเป็นตัวเปิดแดงเนาะไฟครับผม เนาะ แต่ สวยจังเลย2ต้นนี้นะครับกระถางละ150 บาทนะครับ รับน้องไปเลี้ยงนะครับเอ้า ต้นนี้นะครับผมนะครับ เธอมา2ติดแล้วเนาะนะครับผมเป็น เขาเรียกอะไร เจ้าจันเพนนะครับผมนะครับ ตัวนี้กำกึ่งเลยนะครับผมนะฮะ ผมมา2ติดเลยผมนะ จริงๆผมต้นนี้ผมมา450เลยนะ ไม้ซื้อมาด้วยนะครับผม เราก็เอาเข้าร่มมาหน่อยแล้วก็จะให้เขา อย่าป้ายเยอะเขาก็ยังไม่ยอมนะเดี๋ยวคุณลูกค้าไปสู้ต่อนะครับผมเอาอยู่ที่450 บาทนะครับผมกระถางนี้นะเจ้าจันเพนนะครับผมนะฮะ ต้องไป เนาะน่าจะต้องไปเปลี่ยนดินเนาะลูกค้าแล้วก็เอาไอ้ ยูเรียนะครับยูเรียให้เขากินสักนิดนึงอ่ะก็จะได้ไม่ต้องด่างเยอะนะครับผม <laughs> อันนี้สูตรใครสูตรมันนะแต่สูตรผมก็ยังไม่เคยทำนะครับครับ เจ้าจันเพนนะครับ450 บาทกระถาง6นะครับผม โอ้โห นะพิเศษใส่ไข่ให้เลยนะครับผม ไม้แล ฮะ โอ้ย15 นาทีแล้ว ครับรบกวนคุณลูกค้าแค่นี้แหละครับผมนะ ตู้เล็กนะครับผมนี่แม่พันธุ์นะครับ ครับวันนี้ก็ขอให้เลี้ยงบอนสีมีความสุขนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ FC นะครับผมครับวันนี้แบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะครับวาจาใดที่ผิดพลาดไปก็กราบขอประทานอภัยนะครับบางทีพ่อค้าติดเล่นหน่อยนะครับผมนี่ฮะไม้เมล็ดผมก็จะเก็บไว้ นะฮะช่วงเลี้ยงให้ถึงเมษาแล้วเดี๋ยวค่อย รอหน่อเขาเนาะนี่กับไม้เมล็ดนะไม่ใช่แม่ฟ้าหลวงนะลูกค้า ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด ก็ซื้อสิทธิ์มานะครับผมมา4 ต้น ผมเห็นว่าหน้าเขาอย่างกับคุณพระนะครับผมเผื่อจะเป็นคุณแพะมั่งนะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับสวัสดีครับ